โหลดลืมเพลงศิลปินท่านต่อไป
แบบลิ้นนะ
สมัครงาน
ค่ะ
เอาเพลงอื่นได้ไหมอีกเพลงได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
ปล่อยเพลงดีกว่าครับ
โอ้ทำไมไม่ล็อกอ่ะเนี่ยโยกเลย
เอาเลยค่ะ
พูดเลย
โอเค
ครับ
ค่ะ
คุณมาเร็วค่ะ
ครับผมครับ
อ๋อมีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นครับบ่งบอกความเป็นตัวเองครับผม
ค่ะ
แล้วก็แนวเพลงที่อยากร้องแล้วก็ชอบก็คือ R&B Pop Pop Rock ครับ แล้วก็
R&B นี่เป็นยังไงเหรอคะคุณมาริว
R&B ก็อย่าง ไมเคิลบูเบ
อ
ตู่ภพธรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม ร้องแบบเล่าเรื่องร้องแบบ
ร้องแบบจะเอื้อนๆเยอะๆหน่อยจะมีลูกเล่นในการร้องเยอะหน่อย
จังหวะแบบ อืม อือหืออืม
ส่วนป๊อปก็จะเป็นเพลงตลาดทั่วไปครับ
อือหือฟังง่าย
ป๊อปร็อกก็อย่างเนี่ยครับ เพลงที่ร้องข้าวนั้นสมควรตาย
ร้องตามง่ายๆอืม
แต่สามอันนี้มันคนละสไตล์เลยนะคะ
อะไรนะครับ
สามอันนี้มันคนละสไตล์โอเคป๊อปกับป๊อปร็อกโอเคแต่ R&B มันแยกออกมา
คือ มันต้อง present ไปเรื่อยๆครับ
อืม
อ๋อเดี๋ยว พอคราวหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงอีก
อื
ครับผมก็
ม
อันนี้คือสิ่งที่ชอบ
คื อคนละสไตล์ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเรามีความหลากหลายในตัวเอง
อืม
ครับก็
อืม
และอย่างเพลงเราแต่งเองด้วย
อ๋อคุณแต่งเพลงเองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่า
เจ๋งไปเลย
<laughs> สองเพลงแรกนี่คือเพลงแค่คุณกับข้าวนั้นสมควรตายนี่คือเอาของคนอื่นเขามา cover ครับให้เป็นตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจ
cover ก่อน
ครับ ครับผม
โอเค
แล้วก็
ใช่
สไตล์การแต่งตัว ผมชอบใส่กางเกงขาเดฟอะครับ
พับขาด้วยเหรอ
พับขาเพราะว่าต้องใส่รองเท้าผ้าใบครับ
อืม อ๋อ
โชว์ถุงเท้า
อ๋อ
แล้วก็กางเกงก็จะมีแนวหน่อยครับขาดขาดเซอร์เซอร์
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เสื้อ ชอบใส่เป็นเสื้อยืดแขนยาว
อ๋อไม่ใช่เชิ้ตเนาะ
ไม่ใช่ครับเสื้อยืด
เป็นสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแขนยาว
คล้ายๆแบบของโบ๊ทอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นสเวตเตอร์ถอดเลย
แต่ว่า ออกแบบ
ออกแบบเองด้วยเหรอคะ
เสื้อเองใช่ครับผม
อ๋อ
ขายเสื้อไปอีก
ใครสนใจก็ซื้อเสื้อได้
ครับราคาไม่แพงนะครับผม แล้วก็รองเท้า ชอบรองเท้าจริงๆชอบสองแบบครับผ้าใบหุ้มข้อ กับเป็นผ้าใบที่แบบ
อ๋อ
ปกติทั่วไปครับอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
อย่างนี้ป่ะ
นี่แวน
สีก็ ชอบสีขาวสีน้ำตาลสีดำ
อืมอ๋อโทนทึม
ใช่ครับ แล้วก็ทรงผมก็ปกติครับ ผมสั้นๆไม่ต้องเซตอะไรมากครับให้มันปล่อยเป็นธรรมชาติ
ไม่ได้แบบเนี้ยบมาก
ใช่ใช่ครับ
อืม
อือฮึ แล้วก็คราวนี้มาถึงเรื่อง ปกเพลงนะครับ
ค่ะ
ของผมก็จะดีไซน์
โอเวอร์
อันนี้เป็นห
งงไหมครับ
น้าของคุณมาเดลเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อ้าว
หน้าใครก็ไม่รู้ครับ
หุ่นยนต์
ไม่ใช่ครับเพราะว่าชื่อปก ชื่อ Love Forever
อือฮะ
เคยเห็นความรักนะครับว่าหน้าตาเป็นไง
นี่ อยาก
ครับ Forever Forever ครับผม
Forever
My hand ครับก็
อ๋อเป็นคนนี้จะเป็นโครงหน้าแต่มันไม่มีหน้า
จะเป็นใครก็ได้ครับเพราะว่าความรักไม่มีหน้าตาอยู่แล้ว
นี
อ๋อนอกจากจะไปรู้จัก
่
และที่ต้องเป็นโครงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองครับ
อ๋อ
ความรักเราก็จะเขียนสามารถเขียนได้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม แล้วก็ที่ชื่อว่า Love Forever เพราะว่าผมร้องเพลงรักอะครับ ผมก็จะร้อง
อ๋อเนื้อหาในอัลบั้มนี้จะเป็นเพลงรักหมด
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมแต่งเพลงเองก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงรักอะครับ
อืม
แล้วก็ มันก็จะรักตลอดไปครับ อาจจะมีเศร้าบ้างแต่มันก็จะรักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม รักตลอดไป forever จริงๆอืม
ครับ ครับผม ก็ชื่ออัลบั้มก็ชื่อ Forever แล้วก็ในชื่ออัลบั้มก็จะมีชื่อผมเป็นลายเซ็นอีกเหมือนเดิมครับ
อือฮึ แต่ว่าคนก็จะรู้มาโดยลายเซ็นใช่ไหมคนจะรู้ว่าเป็นอัลบั้มของมาริวโดยลายเซ็นหน้าไม่รู้
ก็คือนั่นแหละครับเขาจะรู้ที่ลายเซ็น หน้าคือจริงๆผมก็งงเหมือนกันนะ
เออ จริงๆจะรู้หรือไม่รู้ดีหรือเป็นโครง
จริงๆจริงๆผมอยากให้สะดุดตาตั้งแต่ว่าทำไมหน้าปก เป็นรูปหน้าอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรือนๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็โทนในปกเนี่ยก็คืออย่างนี้เลยตามนี้เลยครับขาวดำแล้วก็ชื่อจะเป็นสีครับ
อืม อืม
ส่วนมาริวก็ใช้สีฟ้าครับ
อืม
ชื่อตัวอักษรก็จะแล้วแต่บางทีก็เป็นสีแดงบ้างสีอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขาวดำตัวหนังสือฟ้าแดงอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อืมคล้ายๆปกดาวพังเลย
แล้วก็ เหมือนเราเหมือนประเทศไทยครับ แดง ขาวน้ำเงิน
อ๋อมีความเป็นประเทศไทยด้วย
นี่พยายามจะโยงใช่ไหมไม่ได้คิดมาก่อนเพิ่งคิดสดใช่ไหม
คิดสดครับ
อ๋อ
นั่นไง
โอเค
คิดสด
ความสามารถพิเศษนี่คืออะไรอ๋อแต่งเพลงเอง
คือ แต่งเพลงครับแล้วก็เล่นกีตาร์
อ๋อในอัลบั้มนี้ก็จะโชว์กีตาร์ได้ด้วย
มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ผมอยากให้มันเป็นป๊อปแบบบางทีมันมีล็อกด้วย มันก็จะเป็นหนักๆไปทางดนตรีอย่างอื่นแล้วก็บางทีก็นุ่มๆมีคีย์บอร์ดเสียงเปียโนเสียงกีตาร์อะไรอย่างนี้อาจจะมีแค่เพลงสองเพลงที่เป็นกีตาร์อย่างเดียว
อ๋อ
มันจะเป็นแนวฟังแบบสบายๆ
แล้วจุดเด่นของคุณของศิลปินคนนี้คือ
จุดเด่นของผมก็คือ จะเป็นเพลงรักอะครับ
อืม
มันจะไม่ค่อยเศร้าครับ
อืมรักแบบบวกบวกรักแบบ
จริงๆใช่ครับรักแบบคิดถึงรักแบบ
ไม่อกหักไม่อะไร
ไม่
เออก็ดีนะ
ครับ
และงั้นสองเพลงแรกในอัลบั้มนี้เพลงอะไรนะของมาริว
แค่คุณกับ
จะถ่ายทอดออกมายังไงคะ
ข้าน้อยสมควรตาย เพลงรักเหรอคะ
แค่คุณเพลงรักหรือเปล่า
แล้วข้าน้อยอะคะ
ข้าน้อยก็แต่จะให้ทำยังไงเมื่อทั้งหัวใจมันรักเธอ
อ๋อก็คือ
นี่
ก็รักอะทำไมอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ถ่ายทอดแบบนี้โอเคค่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
น่ารักมาก
แสดงว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นใช่ไหมคะใน Love Forever เนี่ย
น่าจะมี
ใช่ครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า love
สไตล์ผู้ชายอบอุ่น
หญิงติดตึง
โอเค
รักครับ
เนี่ยเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนเสียงติดตึม <laughs> มีคนซื้อครับ
เสียงหญิงไม่ซื้อ
ไม่ติดเงิน
ท่านต่อไปค่ะ
ครับใช่ครับแต่ว่าที่ทำมามันจะมีดนตรีเพิ่มอีกครับ
อ๋อ